SmokeBux รับกดผลถาวรกดเกมพาสรับเติม Robux เว็บสุ่มไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท แล้วก็ยังมีเว็บสุ่ม Robux เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท โอ้โห โคตรถูก โคตรตึงนะครับพี่ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลย
โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าเกม Roblox ยังไงให้ลื่นไหลนะทุกคน ถ้าใครทำตามแล้วก็คือแบบลื่นไหลประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะทุกคน ก็มีน้องหลายคนนะที่ถามว่าทำไมพี่โทรศัพท์พี่ลื่นจัง พี่ปรับอะไรหรือเปล่า คลิปนี้จะมาบอกนะ ผมก็ใช้สามขั้นตอนนี้นะทุกคน ก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่านอกตัวเกมนะ ขั้นตอนที่สองจะเป็นการตั้งค่าในตัวเกมนะ ขั้นตอนที่สามเป็นขั้นตอนพิเศษนะทุกคน ก็คือขั้นตอนแบบพิเศษแบบพิเศษแบบลับๆนะทุกคน ก็จะมาสอนในคลิปนี้นะ โอเคก็เราจะมาเริ่มตั้งค่านอกตัวเกมก่อนแล้วกันนะ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือเลยนะ พอเข้าการตั้งค่าในมือถือเสร็จปุ๊บ ก็ให้ทุกคนไปเปิดโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะ แต่ถ้าใครเปิดแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะทุกคน โอเคก็ถ้าใครยังไม่เปิดก็ทำตามผมได้เลยนะ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เหมือนจะเร็ว เดี๋ยวเขาไม่เดี๋ยวแบบมีคนแบบไม่เข้าใจ เอ้ยเดี๋ยวมีคนแบบไม่เข้าใจ โอเค พูดลิ้นพัน ก็ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับมือถือนะ โทรศัพท์แต่ละรุ่นมันก็อยู่แตกต่างกันนะทุกคน แต่ก็มันจะมีความแบบคล้ายๆกันนิดๆหน่อยๆนะทุกคน ก็ทุกคนกดเข้ามาเกี่ยวกับโทรศัพท์ปุ๊บ มันจะมันก็จะเจอหน้านี้นะ ก็ให้หาคำว่าเวอร์ชันนะทุกคน พอเจอคำว่าเวอร์ชันปุ๊บ ก็จะเห็นคำว่าหมายเลขบิวนะทุกคน ก็ให้กดประมาณนี้นะ สามครั้งสี่ครั้งนะ มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นรหัสปลดล็อกหน้าจอของเรานะ ก็ใส่เลยนะทุกคนโอเค พอเราใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราไปหาโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ของแต่ละเครื่องเลยนะ ของผมก็จะอยู่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะ โอเค พอเราหาเจอแล้วปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะทุกคน กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเปิดให้เราแบบอัตโนมัตินะ ก็ให้เราตั้งค่าตามผมได้เลยนะ โอเค ก็เลื่อนหาคำว่า เนี่ยทุกคนเจอแล้ว ค่ากำหนด Driver Graphic นะ ก็กดลงไปเลยนะ ลองหาคำว่า Roblox นะทุกคน นี่นะเจอแล้ว เห็นไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ตามจริงมันจะขึ้นค่าเริ่มต้นนะทุกคน ผมให้ทุกคนกดปรับมาเป็น Driver Graphic ของระบบนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน พอปรับเสร็จแล้วก็กลับมาหน้านี้นะทุกคน ก็ให้เราเลื่อนไปหาคำว่า นี่นะเจอแล้ว ขนาดภาพเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะทุกคน ก็ให้เรากดปิดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ พอเรากดปิด <laughs> เสร็จหมดแล้วนะ มันแค่แบบมือแบบมือลั่นนิดนึง อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว พอเรากดปิดหมดแล้วนะทุกคน ก็ให้เราหา คำว่า นี่นะ บังคับใช้ สี่เอ็กซ์ อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน ก็ทุกคนเปิดเลยนะ ก็ยังมีอีกนะทุกคน ก็เลื่อนลงมาอีกนะ ก็ทุกคนจะเจอคำว่าขีดจำกัดสำหรับการประมวลผลในพื้นหลังนะ ก็กดเข้าไปนะ ก็กดสุดเลยนะ ก็กดสูงสุด สี่ กระบวนการเลยนะ พอกดเสร็จปุ๊บ ก็คือเสร็จแล้วนะทุกคนในการตั้งค่าของ อ่านอกตัวเกมนะ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าในตัวเกมนะทุกคน โอเค ก็เข้ามาปุ๊บแล้ว ให้ทุกคนไปจุดสามจุดด้านล่างขวานะ โอเค พอเขาพอเข้ามาเสร็จแล้วทุกคนก็เลื่อนหารูปฟันเฟืองนะ นี่นะ แล้วก็ให้ทุกคนไปหาคำที่สามนะทุกคน อันนี้นะ ช่องที่สามนะ ให้ทุกคนกดลงไปเลยนะโอเค พอทุกคนเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วไหมทุกคน บางคนนะมันจะเปิดเป็นนี่นะ อย่างนี้อยู่ ให้ทุกคนกดปิดเลยนะ กดคำว่า off เลยนะ ปึ๊บ มันจะปิดให้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กดออกเลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ทุกคน การตั้งค่าในตัวเกมแล้วก็การตั้งค่านอกตัวเกมนะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนขนาดนั้นนะทุกคน โอเคก็จะเป็นการตั้งค่าแบบพิเศษรูปแบบ มันจะมีการตั้งค่าแบบพิเศษสองรูปแบบนะทุกคน แต่ก็รูปแบบ รูปแบบหนึ่งมันก็มีคนรู้เยอะแล้วนะ แต่ว่ารูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งมันไม่มีคนไม่ค่อยมีคนรู้นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปไปทำเลยดีกว่านะ โอเค เรามาหน้านี้เสร็จไหมทุกคน ก็ทุกคนกดเกม Roblox ค้างไว้นะ ก็กดคำว่าข้อมูลของแอปนะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วทุกคน ก็กดคำว่าการใช้เนื้อหา เอ้ย การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะ โอเค ก็กดเข้ามาเสร็จใช่ไหมทุกคน ก็ให้ทุกคนกดล้างแคชได้เลยนะ พอกดล้างแคชใช่ไหมทุกคน จะทำให้เกมเราเบาขึ้นนะ ก็มันแบบพื้นที่เราจะแบบมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ เกมมันก็จะได้รี รีแบบมันจะ reboot reboot ของทรัพยากรนะทุกคน ถ้า <laughs> ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน โอเค พอเกมเรา reboot เสร็จไหมทุกคน แต่ก็เราจะได้โหลดทรัพยากรใหม่หมดนะ ถ้าใครแบบเน็ตใครช้า เน็ตใครไม่ค่อยดี ผมไม่แนะนำนะ ในการทำข้อพิเศษนี้นะ แต่ก็มันช่วยในการเล่นเยอะมากนะทุกคน มันช่วยให้ อ่า ให้เกมลื่น ลื่นขึ้นมากเลยนะ โอเค ต่อไปผมจะเข้าเกมให้ดูนะทุกคนว่ามันลื่นขึ้นจริงหรือเปล่า ลื่นขนาดไหนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยแล้วกันนะทุกคน โอเค ผมก็ ผมก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็เรามาดูซิว่ามันจะลื่นขึ้นเท่าไหร่นะทุกคน โอเค ก็เข้าเกมมา ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าได้ยินเสียงกึกกักกักก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เป็นไง ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดนี้ให้ดูนะว่ามันใช้ เอ้ย ไม่ใช่ มันมีขีดสีอะไรบ้างนะทุกคน ปึ๊ก <laughs> ดู เขียวแจ๋เลยทุกคน ไม่มีเหลือง ไม่มีแดง ไม่มีอะไรเลยนะ เขียวแจ๋เลยนะ เดินล่ะ ยังไง แดบล่ะ ปึ๊ก ยังเขียวเหมือนเดิมนะ ไม่ ไม่แบบ ไม่มีเหลือง ไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ผมเล่นมือเดียวนะ ก็ขอไว้ด้วยกันนะ มันแบบแปลกๆ ดูแปลกๆนะ โอเค ก็ดู skill นะ ยังเขียวอยู่นะทุกคน เป็นไง ผมบอกแล้วมันได้จริงนะ บอกเลย ถ้าใครตั้งค่าตามนี้ก็คือลื่นขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แต่ก็จะมีข้อตั้งค่าในตัวเกมอีกนิดๆหน่อยๆ ตั้งค่าในไม่ใช่ตั้งค่าในแมปอีกนิดๆหน่อยๆ เพื่อจะให้การเล่นเกมมันรู้สึกดีขึ้นนะทุกคน โอเค ก็จะมาบอกการปรับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะทุกคน ตามแรกมันจะตั้งค่าเป็นอัตโนมัตินะ อัตโนมัติให้เรากดปิดนะ ไม่ใช่กดปิด ให้เรากดเลื่อนนะทุกคน แล้วมันจะมีสองวิธีก็คือ หนึ่ง คนจะเอาไว้ฟาร์ม กับคนเอาไว้ พี วี พี นะ ถ้าคนเอาไว้ฟาร์ม ผมแนะนำนะ หนึ่งขีดพอนะ เพราะว่ามันอันนี้คือการขยายมุมมองในการดูนะทุกคน มันจะเห็นมอนได้ไกลขึ้น แต่การฟาร์มอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมองมอนให้ไกลขึ้นนะ ก็คือ เราวิ่งไปรับขีดแล้วเราก็วิ่งไปฟาร์ม ไปตีไปฟาร์ม หมุนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้มองไกลอะไรหรอก เชื่อผม <laughs> ก็ถ้าใครเป็นสาย พี พี นะ ผมแนะนำให้เป็นสามนะ ไม่สามก็สองนะทุกคน แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบสายใช้ผลแนะนำให้เป็นสามนะ แต่ว่าถ้าแบบ เฮ้ย สามมันเนี่ยยังไม่สุดพอว่ะพี่ ก็สี่เลยนะ แต่ว่าถ้าผม แต่ว่าห้ามเกินนี้นะคน ก็คือ ถ้าเกินนี้ก็คือแบบเครื่องจะร้อนเร็วขึ้นนะ โอเค ผมก็กดสามนะ เพราะว่าผมยังไม่ ผมยังไม่ล่านะทุกคน ล่า พี วี พี อะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะคือการเปิดโหมดไอ้นี้นะ มันจะช่วยเรื่องการสว่างนะ ดู ดูก่อน เดี๋ยวมันจะหมุน เดี๋ยวจะหมุนไปก่อน มึงจะเห็นไหม มันจะมี มันจะมีแบบหญ้าเขียวๆอะไร ใช่ไหมทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือ มันแบบสว่างขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบสว่างจ้าเลยนะ มันจะเห็นแบบทุกอย่างเหมือนแบบดินน้ำมัน เหมือนแบบผ้าอะไรสักอย่างนะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นเลยนะ มันช่วยในการมองเห็นตัวในการ พี วี พี นะ ก็คือถ้าใคร ถ้าใครแบบสาย พี วี พี ผมแนะนำให้เปิดเลยนะ อันนี้คือแบบ ผมว่ามันดีมากเลยนะ มันจะเห็นแบบ มันจะเห็นแบบต้นไม้อะไรแบบละเอียดขึ้น ไม่ใช่ ไม่เชิงว่าละเอียดนะ มัน มันแบบจะเห็นได้แบบชัดขึ้นมากกว่านะ โอเค ก็จะมีการแนะนำแค่สองอย่างนะทุกคนในการตั้งค่าในแมปนะ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะ ถ้าเสียงมันแบบแปลกๆหรือเสียงแบบสะดุดหรือเสียงอะไรแบบเบาๆอะไรแบบผิดพลาดก็ขออภัยด้วยละกันนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าใครมีปัญหาหรืออะไรก็สามารถพิมพ์ในใต้คลิปได้เลยนะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะทุกคน หรือว่าถ้าใครแบบว่า เออพี่สอนดีมากครับ กดไลค์กดติดตามอย่างนี้นะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอห้าสิบไลค์นะทุกคน เหมือนเดิมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เหมือนเดิมนะห้าสิบไลค์ ย้ำนะ ย้ำย้ำ <laughs> ห้าสิบไลค์ ย้ำย้ำไว้ก่อน โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์ให้ถึงห้าสิบไลค์นะ ย้ำอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะคนนะ บ๊ายบายแล้วกัน โอเค ไว้เจอกันคลิปใหม่นะ